พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนความแตกเนาะมันก็มีคนเอาข้อมูลที่บริษัทรับเหมาของกำนันนกเนี่ยประมูลโครงการโอ้โหพันกว่าโครงการอะโครงการรัฐเนี่ย รายได้นี่กี่ล้านนะ6,000 ล้านเหรอคุณแจ็คตามข่าวเนี่ย
เป็นระดับพันล้านพี่ตา
เอาส เออ
ครับ
นั่นน่ะสิก็คือแล้วก็แต่ละโครงการที่ประมูลได้นะก็คือชนะอะชนะคู่เทียบแบบ คือชนะ แบบเหมือนจะรู้ราคากลางอะประมูลชนะ
แหมก็ราคากลาง500,000 bidding 498,500 ขาดไป
อืม
1,500 พี่นะครับ
อืม
ส่วนที่บริษัทของกำนันนกชนะก็ชนะเข้าไป500 บาทชนะ 1,000 บาทอย่างเงี้ยแล้วไม่ใช่แค่โครงการเดียวนะพี่ตะคืองี้ผมอะ
อืม
อยู่ใน เวลาที่ผมจะประมูลงานในองค์กรระดับใหญ่อะมันก็มีลักษณะนี้แหละพี่ตะแต่ว่าเราอะจะไม่ทำอย่างนี้ไม่ค่อยได้นะฮะแต่มันแปลกที่มันไม่ใช่แปลกหรอกครับจริงๆก็รู้กันนะอันแรกนะพี่ตะโครงการก่อสร้างบ้าอะไร500,000เป๊ะนะฮะคือทำถนนสมมตินะพี่ตะนะสมมติว่าทำถนนเนี่ย
อืม
สมมตินะว่าผมมี ต้องทำถนน1 กิโล5 กิโล มันก็มี2วิธี1คือผมถ้าเกิดตรงไปตรงมาผมก็บอกประมูลถนนเนี่ย5 กิโลนะครับต้องได้ material strength อะไรเท่าไหร่ตามปกติ standard แล้วก็ประมูลกันใครซึ่งจริงนะทางวิศวกรรมผมบอกให้เลย ในทางวิศวกรรมการก่อสร้างอย่างถนนนะพี่ตามันไม่ได้พิสดารมากมายหรอกนะครับมันก็อยู่แค่ว่าถนนเนี่ยมีแต่ต้องรับน้ำหนักเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เสร็จในกี่วันนะฮะเขาก็จะทำเรียกว่า
อืม อืม
technical commercial ขึ้นมานะฮะ แล้วถ้าเกิดเราทำตรงไปตรงมาก็คือ5 กิโล5 กิโลเส้นนี้นะครับประมูลกันนะครับ อันแรกก็คือ ปกติระบบทั่วโลกเขาจะเรียกว่า2 inward ก็คือเหมือนกับว่า1 technical ผ่านถ้าเกิดใคร technical ผ่านรอบ2ไม่ได้นะครับรอบ2ก็ commercial เหมือนกับว่าคนไหนก็ตามที่ technical ในการก่อสร้างได้ผ่าน10บริษัทหรือ5บริษัท5บริษัทก็ประมูลกัน เป็นปกติใครถูกสุดก็เอาเจ้านั้นไปอันนี้ก็ตรงไปตรงมาวิธีที่2ครับ ถ้าเกิดบอกว่าผมรู้ว่าราคากลางเนี่ยมัน50ล้านนะฮะแล้วผมคิดว่าผมจะต้องมีข้อจำกัด5ล้านผมก็ซอยมันเป็น5กิโลผมก็ซอยมันเป็นครึ่งกิโล10งาน
อืม
เพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อจะได้หลบส่วนกลางไง เหมือนกับว่าจะได้
อืม
จากอะไรอ่ะจากต้องเข้าครม50ล้านผมก็เอาเข้า จังหวัด5ล้านไม่ได้ผมจะเอาเข้าอบต.ตัวเอง500,000เพราะฉะนั้นผมก็ซอยแม่งไปเป็นสัก10งาน10งานเสร็จคราวนี้ผมก็อยู่ในอาณัติประมูลใช่ป่ะผมก็ออกทฤษฎีของผมใหม่เพราะว่าคนไม่ถึงนะฮะ แต่เรื่องนี้จริงๆที่จริงๆต้องตำหนินะผมไม่ได้ตำหนิแค่ทางหน่วยงานท้องถิ่นหรอกพี่ตะต้องตำหนิแม้แต่คนที่ตรวจสอบกรมบัญชีกลางอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดมีการประมูลงานแทนที่จะเป็น1งานคูณ50ล้านกลายเป็น100งานคูณ500,000อย่างเงี้ย นะครับคุณไม่เจอจริงๆเหรอนะครับอันนี้แค่ฝากไว้นะครับพี่ตะ
พี่ปุ๊กครับ
ค่ะ
คำพูดพวกผมเนี่ยคือถามว่า เวลาไปประมูลพวกเนี้ยจะเดินเข้าไปถามว่าพี่มีตัวไหม คือถ้าเขามีคนอยู่เขาอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปแข่งแข่งไงก็ไม่ได้
มี
หลายๆงานเนี่ยเคยเข้าไปประมูลเนี่ย
ครับ
สมมติงาน1 ล้านบาทอย่างเงี้ย เราดูผลงานแล้วเนี่ยเราดูว่ามันประมาณ900,000ก็น่าจะทำได้เราเสนอไป900,000อีกราย
เสียงคุณแจ็คหายไปค่ะคุณแจ็ค
อีกรายหนึ่งเสนอไป 899,900 บาทถูกกว่าเรา100แต่งานนี่ออกมาคนละเรื่องเลย นะฮะรู้เลยว่าโอ้โหงานนี้เขากำไรมหาศาลเลย